สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่คู่สู่คนเลยนะคะมื้อนี้ค่ะพบพ้อกับนิดาค่ะบ้านสวนของขวัญของเฮาเช่นเคยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะ ปัญหาของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเนาะสำหรับโรคลัมปีสกินนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาหนักของพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านที่เลี้ยงวัวกันอยู่เนาะและก็เป็นปัญหาของนิดาคือกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะนิดาจะมาเป็นหมอยาอีกแล้วนะคะ <laughs> จากคลิปก่อนๆคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่นิดาได้เอายาที่นิดาให้งัวกินไปนะคะ มื้อนี้ค่ะนิดากะจะเอายาให้น้องกินอีกนะคะ คลิปนี้ก็จะมีการเสริมเข้ามาแน่เนาะเพราะว่า งัวของนิดางัวน้อยนิดากับเป็นลัมปีสกินคือกันนะคะ เป็นตัวหนึ่งค่ะพ่อพี่น้องค่ะ และนิดากะใส่ เป็นการกินยานะคะ กินยาสมุนไพรรวมด้วยกับกินยาสามัญเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะมื้อนี้นิดาขออนุญาตไปช้าๆนะคะพ่อพี่น้องค่ะมันจังจะ ตัวยาชัดเจนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราปรุงยาแล้วเสร็จแล้วนิดาจะเอายานี่ไปให้น้องกินนะคะ แล้วก็จะไปอัปเดตอาการน้องว่าอาการน้องเป็นจั่งใดเนาะ นี่จะเป็นหัวอาหารค่ะ หัวอาหารนี่ก็คือนิดาจะใส่ล่อให้เขากินยาค่ะ ผสมเนาะ หรือว่าจะเป็นยัดใส่กล้วยยัดใส่หยังก็ดีคือกันนะคะนิดาก็ได้ลงให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอยู่เนาะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นิดาก็จะเน้นเลยเนาะเอาตัวยาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหัวอาหารค่ะ หัวอาหารที่เฮาล่อให้เขากินค่ะ และ นิดาจะใส่ยาแก้แพ้ค่ะ นี่จะเป็นตัวนี้ค่ะ ยาแก้แพ้เป็นรูปแบบลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ งัวน้อยตัวนี้ก็คืออายุปีหนึ่งค่ะ อายุปีหนึ่งยาแก้แพ้นิดาจะให้4เม็ดค่ะ นี่นิดาจะให้4เม็ดเนาะ และกะ นิดาจะให้เป็นบอมซินค่ะพ่อพี่น้องค่ะ ยาบอมซินนี่ สรรพคุณของเขาก็คือ เป็นยาลดอักเสบเนาะอย่างเช่นแบบว่าเป็นแผลเป็นฝีเป็นหนองค่ะ แบบมดลูกอักเสบ อาการติดเชื้ออีหยังแนวนี้เนาะ รักษาอาการอักเสบต่างๆ เนื่องจากการติดเชื้อนะคะ แรกๆนี่คือนิดาให้กินค่ะ เพราะว่าน้องติดเชื้อมีการติดเชื้อแล้วก็ลุกลามเนาะ แต่ว่าถ้าบ่มีอาการติดเชื้อเราก็บ่ต้องให้กินก็ได้เด้อค่ะสำหรับตัวนี้เนาะยาบอมซินนะคะ และก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นยากาโนค่ะ ยากาโน500นี่แหละค่ะ นิดาขออนุญาตบอกก่อนตรงนี้เลยนะคะว่าตัวยาทั้งหมดนี่คือบ่ได้โฆษณาอิหยังทั้งสิ้นนะคะ คือนิดาใช้แล้วเห็นผลก็เลย อยากเอามาให้พี่ให้น้องเราฟังเนาะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นคือกันนะคะ รักษาแผลฝีหนองติดเชื้อต่างๆมดลูกอักเสบจั่งซี้ค่ะเราก็ให้กินตัวนี้ได้เนาะกาโนค่ะ นี่ มื้อนี้นิดาจะให้บอมซินน้องค่ะ แต่ว่าแผลน้องก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ หลังจากที่ น้องนับตั้งแต่เนาะมื้อน้องเป็นเนาะ ก็รักษามาเป็น2อาทิตย์ค่ะ2อาทิตย์แล้วค่ะ นี่ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วค่ะ นิดาจะแกะแบบนี้ค่ะ เคยเอาให้กินแบบว่าเอาใส่เป็นเม็ดให้กินเลยเขาเคี่ยถิ้ม <laughs> เขาเคี่ยถิ้มค่ะ มื้อนี้ก็เลย แกะแล้วเห็นผลนะคะ นี่น้องก็กิน เดี๋ยวเราจั่งไปเบิ่งตอนน้องกินเนาะนี่ค่ะ ก็จะใส่3เม็ดไปเลย และก็โตต่อมานะคะ อย่างที่พี่ที่น้องเรารู้จักกันอยู่เนาะ เป็นตัวนี้ค่ะ ยาเขียวตราใบโพธิ์นะคะ ยาตัวนี้ก็คือ เขาจะ ขับตุ่มขับหยังออกมานะคะ เป็น นิดาก็จะให้ซองหนึ่งเลยค่ะ ให้เขาซองหนึ่ง ให้กินมื้อละเทื่อค่ะ สูตรยาตัวนี้คือนิดาจะให้กินมื้อละเทื่อค่ะ นี่ก็จะให้กินซองหนึ่งค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดบ่มียาเขียวตราใบโพธิ์หาบ่ได้ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะเริ่มขาดตลาดเนาะก็จะเป็น ใส่แทนก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ยาขมชนิดเม็ดตราใบห่อนะคะสรรพคุณก็จะคล้ายๆกันค่ะแก้ร้อนในหยังเสียค่ะขับตุ่มสรรพคุณก็จะคล้ายๆสมุนไพรที่นิดาใส่ก็คือ ตัวนี้ค่ะเป็นฟ้าทะลายโจรนะคะฟ้าทะลายโจรค่ะพ่อพี่น้องค่ะ สรรพคุณของเขาก็จะช่วยรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสเนาะ ซึ่งโรคลัมปีสกินนี่ก็เป็นโรคไวรัส นะคะนิดาก็เลยใส่นี่ละค่ะฟ้าทะลายโจรก็จะแบบ หั่นให้เขาแบบนี้ค่ะ และกะถ้างัวพี่น้องท่านใดโตที่มันเป็นมีไข้ร่วมด้วยจั่งซี้เนาะโตร้อนมีไข้จั่งซี้นะคะก็ ใส่บอระเพ็ดค่ะ ใส่บอระเพ็ดอันนี้นิดาจะให้กำหนึ่งนะคะไอ้ฟ้าทะลายโจรนี่ค่ะให้กำหนึ่ง ให้เบิดทั้งก้านทั้งใบเลยค่ะ ให้เขาเลือกกินเอา นิดาก็จะหั่นแบบนี้แหละค่ะ ให้ยาสูตรนี้มาประมาณ2อาทิตย์แล้วค่ะ ให้ยาสูตรนี้มาประมาณ2อาทิตย์แล้วอันนี้ก็คือ เสร็จแล้วค่ะตัวยามีแค่นี้นะคะที่นิดาเอาให้เฮาก็ คนให้เข้ากัน นี่คนให้เข้ากันเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะนี่ ค่ะแล้วนิดาก็จะเอาให้เขากินค่ะ นี่ ให้กินเลยนะคะ เอามงคลถอยให้เอื้อยกินก่อน มงคล มากวนเขา นี่ค่ะตัวนี้คือเป็นได้2อาทิตย์ค่ะพ่อพี่น้องค่ะงัวตัวนี้เป็นงัว อายุปีหนึ่งค่ะ นิดาจะให้กินตอนเช้าค่ะทุกเช้าเลย ทุกเช้าเลยค่ะแล้วก็เวลาที่นิดาปล่อยน้องออกคอกก็คือ จะ เซตน้ำส้มควันไม้ให้เขาค่ะ เดี๋ยวเราจังไปเบิ่งแผลที่มันยุบเนาะนี่เบิ่งว่าเขากินบ่นะคะสูตรนี้คือกินค่ะ ใส่หัวอาหารที่เขามักเลยเนาะบางท่านถามว่างัวมันบ่กินฟ้าทะลายโจรมันบ่กินบอระเพ็ดจั่งซี้ค่ะเราก็ต้องรอให้เขากินค่ะบ่ว่าจะเป็นการยัดใส่กล้วยก็ดีหรือว่า หั่นแล้วก็ผสมหัวอาหารให้กินแบบนี้ก็ดีนะคะพยายามให้เขากินค่ะ ซอยรักษาเนาะ นี่ นี่ค่ะ นี่คือผล การรักษาได้2อาทิตย์ค่ะ ตุ่มเริ่มยุบค่ะ เริ่มยุบแล้วนะคะ นี่คือแผลตุ่มแผลที่แตกค่ะพ่อพี่น้องค่ะ รอบๆก็คืออ่อนเบิดแล้วค่ะ ตุ่มแผลที่แตก ก็คือยุบแล้วค่ะแต่ถ้านิดาจะทำความสะอาดทุกมื้อนะคะทำความสะอาดทุกมื้อแล้วก็ใส่คอปเปอร์ให้แล้วก็ทายาม่วงให้นะคะ นี่ เป็นวิธีการรักษา ของบ้านสวนของขวัญเฮาค่ะ ตุ่มนี้จากตุ่มใหญ่ๆเป็นตุ่มที่เป็นที่แบบเป็นตุ่มใหญ่ๆกะเริ่มยุบแล้วค่ะ เริ่มยุบนี่ ตุ่มอยู่ข้างใต้ท้อง กะสังเกตว่า เริ่มบ่มีแล้วค่ะ เห็นบ่น้อยอย่าย้อนแสงเนาะ นี่ค่ะ จะบ่มีแล้ว และกะตุ่มที่อยู่คอของน้องค่ะ กะถือว่ายุบลงหลายเติบเนาะ ตรงนี้ก็ยุบลงแล้ว ตรงอยู่คอนี่หายไปแล้วค่ะพ่อพี่น้องค่ะ ยุบหายไปแล้วค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ยุบหายไปแล้ว นี่ดาตอนที่เห็นแรกๆก็คือสังเกตเห็นเป็นตุ่มแรกๆก็คือตกใจคือกันค่ะ แล้วก็ฟ้าวให้กินยาเลย ช่วงแรกๆก็จะมีที่เสริมเข้ามานำแน่ก็จะมี เป็นใบยานางค่ะ เพราะว่าเขาแบบ จมูกแห้งเนาะ เริ่มแบบว่าตัวร้อนแล้วก็มีไข้นิดาก็จะให้ใบยานางแล้วก็บอระเพ็ดค่ะ แล้วก็สูตรนี่แหละ สูตรที่น้องกินอยู่นี่แหละค่ะ นี่คือเริ่มดีขึ้นฝั่งทางนี้บ่มีตุ่มแล้วค่ะ ฝั่งทางนี้โอเคแล้ว นี่ นิดาก็จะให้แบบนี้ไปจน รู้สึกว่าตุ่มเขา ยุบแล้วก็หายไปแล้วค่ะพ่อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะได้เอาน้องเข้าคอกแล้วก็กางมุ้งให้ นะคะ นี่ค่ะ แผลตกสะเก็ดแล้วค่ะ เริ่มตกสะเก็ดแล้ว เริ่มถือว่าดีขึ้นแล้วค่ะ น้องก็กินยากินหยังได้ปกติธรรมดา ข้อสำคัญเลยนะคะพ่อพี่น้องค่ะ คือเฮาสังเกตเห็นตุ่มปุ๊บนะเฮาเริ่มรักษาเลยนะคะบ่ว่าจะเป็นการให้หมอมาฉีดยาก็ดีค่ะ หรือว่าจะให้กินแบบ เป็นยากินที่อย่างเช่นที่นิดาเอาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนี่ล่ะเนาะ ค่ะ บ่อยากให้เกิดกับผู้ใดเลยค่ะ <laughs> บ่อยากให้เกิดกับเกษตรกรบ้านเฮาเนาะ จะหวังพึ่งไผกะยากเนาะเฮากะ พึ่งเจ้าของนะคะ พึ่งเนี่ยค่ะ แผลตรงนี้ เริ่มว่าอย่าซนไหมล่ะ <laughs> เศร้าแล้วค่ะ เริ่มหายไปแล้วค่ะ แต่ว่ากะเฮากะอย่าชะล่าใจเด้อค่ะพอแต่เห็นเขายุบจั่งซี้แล้วก็คือนิดาก็ยังให้กินยาอย่างต่อเนื่องเนาะ ให้กินยาอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะ ยุบพู้นล่ะค่ะ จนกว่าจะบ่มีพู้นล่ะเนาะ แต่ว่าโตอื่นน่ะคือ ตอนที่เอางัวออกคอกน่ะถ้าเอากลับเข้าคอกปุ๊บอะนิดาจะฟ้าวกางมุ้งให้เลยค่ะแล้วก็พอแต่เราสังเกตเห็นว่าเป็นตุ่มนิดๆน้อยๆตุ่มน้อยๆหรือจะเป็นตุ่มชัดเจนว่าเราจะสันนิษฐานว่าเป็นลัมปีหรือบ่ จั่งซี้ค่ะนิดาก็จะให้กินเลย นี่ค่ะ งัวตัวนี้ ใจซุ่มขึ้นมาแล้วค่ะเห็นเขาแบบ เริ่มจะหายแล้วจั่งซี้ค่ะคนเลี้ยงงัวเนาะคนรักงัวก็จะ ใจดีใจซุ่มขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ เขากินให้นะคะกินเกลี้ยงม้อยลอยเลยค่ะพ่อพี่น้องค่ะ นิดาจะให้กินตอนเช้าเลยนะคะเพราะว่าตอนเช้านี้เขาจะหิว <laughs> เพราะว่าบางตัวเนี่ยจะบ่กินฟ้าทะลายโจรเพราะว่ามันขมเนาะบอระเพ็ดจั่งซี้ก็จะบ่กินค่ะเพราะว่ามันขม นี่จะรอให้กินแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะนิดากะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่กับน้องเฮาได้บ่น้อยก็หลายเนาะนิดากะอยากแชร์แต่สิ่งดีๆค่ะให้พี่ให้น้องเฮารับชมนำกันเนาะ ถ้าน้องหายแล้วเซาแล้วอาการดีแล้วเป็นจั่งใดระยะเวลาส่ำใดเดี๋ยวนิดาจะมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอีกเช่นเคยนะคะ ให้น้องกินแล้วเห็นผลก็เลย ได้เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮานะคะมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ